สิบ เหตุการณ์โรคระบาดร้ายแรงในอดีตที่ฆ่าชีวิตคนจนเรียกได้ว่าเกือบจะล้างโลกกันเลยทีเดียว อันดับที่ สิบ โรคระบาดแห่งเอเธนส์ โรคระบาดยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยอารยธรรมกรีกโบราณ เมื่อ สี่ร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยทิวซิดิดิส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้บันทึกไว้ว่าเกิดเหตุทหารในกองทัพป่วยด้วยโรคประหลาด มีไข้ขึ้นสูง ตาแดง ไอเป็นเลือด คอและลิ้นกลายเป็นเลือด และเสียชีวิตไปจำนวนมากและมันได้ระบาดไปทั่วจนมีผู้คนเสียชีวิตนับแสนคน หรือคิดเป็นหนึ่งในสี่ของชาวกรีกในเวลานั้น อันดับที่ เก้า โรคระบาดครั้งใหญ่ของลอนดอน เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบหก หรือปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก มีต้นตอและพาหะเดียวกันกับกาฬโรค ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ลอนดอนในอดีตนั้นสกปรกและแออัดจนทำให้มีหนูเพ่นพ่าน โรคนี้ฆ่าชีวิตของชาวลอนดอนไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือนับแสนคนในเวลาเพียง เจ็ด เดือนแถมสุนัขและแมวก็ต้องถูกกำจัดไปด้วย เพราะเชื่อว่าเป็นสาเหตุของการแพร่เชื้อ ในสมัยนั้นเลยต้องมีการสุมไฟไล่เชื้อโรคในอากาศ รวมถึงการล็อกดาวน์ และการปิดสถานที่ที่เป็นแหล่งชุมชน อันดับที่ แปด ไข้ทรพิษ หรืออีกชื่อคือโรคฝีดาษ ที่มีต้นกำเนิดในอเมริกาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า โดยคนยุโรปเป็นคนนำโรคฝีดาษไปแพร่เชื้อให้กับชาวอินเดียแดงที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน ก่อนจะเริ่มระบาดไปยังทวีปอื่นๆทั่วโลก และยังคงระบาดมาจนถึงศตวรรษที่ สิบแปด ไข้ทรพิษได้ฆ่าชีวิตชาวยุโรปถึงปีละ สี่แสน ราย จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบแปด จึงได้มีการคิดค้นการสร้างวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันครั้งแรกในโลก จนทำให้ณตอนนี้ โรคไข้ทรพิษได้หายไปจากโลกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา อันดับที่ เจ็ด อหิวาตกโรค หรือที่เรียกว่าโรคห่า โรคระบาดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ที่มาเยือนโลกเราหลายต่อหลายครั้ง มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียในศตวรรษที่ สิบแปดเคยแพร่กระจายเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และไทย ที่มีบันทึกว่ามีคนเสียชีวิตจากโรคนี้เกลื่อนกลาดถนนแบบเก็บกันแทบไม่ทัน มีการประเมินคร่าวๆว่าโรคห่าหรืออหิวาตกโรคนี้ฆ่าชีวิตคนไปมากถึง หกแสน คน และมีการประเมินว่าอาจมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกมากถึงหลักล้านคน อันดับที่ หก ไข้หวัดใหญ่รัสเซีย ในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถือว่าเป็นการระบาดครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยมีต้นกำเนิดที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซีย ที่น่าสนใจว่าจำนวนผู้เสียชีวิตประมาณ หนึ่งล้านคนของการระบาดในครั้งนี้ คนที่เสียชีวิตมักเป็นผู้ที่อายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปี ทั้งๆที่ปกติผู้สูงอายุ เด็ก หรือผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง มักจะเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนวัยหนุ่มสาว ไข้หวัดใหญ่รัสเซีย สามารถกระจายไปอย่างทั่วโลกอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่เดือน จนทั่วโลกต้องหยุดการเดินทางทางอากาศชั่วคราว อันดับที่ ห้า ไข้หวัดใหญ่เอเชีย ไข้หวัดจากสัตว์ปีกจากไวรัส เอช ทู เอ็น ทู สายพันธุ์เดียวกันกับไข้หวัดสเปนที่เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีต้นกำเนิดในมณฑลกุ้ยโจวในประเทศจีนเมื่อ สอง ปีก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเริ่มแพร่ระบาดหนักในฮ่องกง สิงคโปร์ และข้ามซีกโลกไประบาดไกลถึงสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ส่งผลให้มีคนเสียชีวิตรวม สอง ล้านคน เฉพาะที่สหรัฐก็ปาเข้าไปเกือบ เจ็ดหมื่น คนแล้ว โชคยังดีที่มีการคิดค้นวัคซีนขึ้นได้ในปีเดียวกัน ทำให้สามารถยับยั้งโรคระบาดนี้ได้เป็นผลสำเร็จ อันดับที่สี่ โรคระบาดอันโตนิน ปรากฏการณ์การระบาดของโรคไข้ทรพิษในอาณาจักรโรมันในช่วงคศหนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ หลังจากที่กองทัพโรมันกลับมาจากการปราบกบฏในดินแดนตะวันออกกลาง โดยผู้ที่ติดโรคนี้จะมีอาการทรมานต่างๆ เช่นท้องร่วง อาเจียน กระหายน้ำ ผื่นขึ้นเต็มตัว เลือดไหลทั้งในและนอกร่างกายกว่า สอง สัปดาห์ ก่อนจะเสียชีวิตลง โรคระบาดนี้สร้างสถิติคนเสียชีวิตมากถึงวันละ สองพัน คน ผู้เสียชีวิตรวมมากกว่า ห้า ล้านคน ขณะที่ว่าจักรพรรดิที่ปกครองโรมันในเวลานั้น ก็ยังไม่รอดพ้นจากโรคระบาดนี้ อันดับที่สาม ไข้หวัดสเปน ไข้หวัดสัตว์ปีกสายพันธุ์ เอช วัน เอ็น วัน ที่เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด หรือช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศสเปน แต่สเปนถือเป็นประเทศแรกที่ออกมาเปิดเผยว่าโลกกำลังมีโรคระบาดนี้อยู่ ตอนระบาดช่วงแรกยังคล้ายไข้หวัดใหญ่ คือมีไข้ จาม คลื่นไส้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และท้องเสียเพียงเท่านั้น แต่ไม่นานนักก็เริ่มกลายพันธุ์ร้ายแรงยิ่งขึ้น และระบาดไปทั่วทั้งอเมริกา ยุโรป และทั่วโลก ซึ่งไข้หวัดสเปนฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน หรือราวๆหนึ่งในห้าของประชากรโลก มากกว่าผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซะด้วยซ้ำ อันดับที่สอง กาฬโรคแห่งจัสติเนียน กาฬโรคที่เกิดขึ้นในอาณาจักรไบเซนไทน์หรือเมืองอิสตันบูลของตุรกี ใกล้ๆชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในปัจจุบัน ราวๆปีคศห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง คาดว่าน่าจะติดมาจากสินค้าธัญพืชที่ส่งมาจากประเทศจีน และมีหมัดที่อยู่ในหนูเป็นพาหะนำโรค ซึ่งว่ากันว่าโรคนี้สามารถแพร่กระจายทางอากาศได้ ทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยแล้วมีคนเสียชีวิตด้วยโรคนี้ราวๆเกือบหมื่นคนต่อวัน และเสียชีวิตไปราวๆ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านคน หรือถ้าจะให้เทียบง่ายๆ ก็คือมีคนตายไปเกือบครึ่งทวีปยุโรปเลยนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง กาฬโรค โรคติดต่อที่ถูกบันทึกว่าร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ชนิดที่ว่าจัดการศพแทบไม่ทัน ต้นกำเนิดคาดว่าน่าจะมาจากการขนสินค้าบนเส้นทางสายไหมโดยหมัดหนู ตั้งแต่อินเดีย จีน เข้าสู่ยุโรปในปีคศหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด จนกลายเป็นกาฬโรคสามระลอกที่ฆ่าชีวิตคนรวมกันมากกว่า เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านคน หรือประมาณหนึ่งในสามของประชากรทั้งโลก ส่วนสาเหตุที่เรียกว่ากาฬโรค ก็เพราะว่าคนที่ป่วยโรคนี้จะมีเลือดออกใต้ผิวหนัง จนดูเหมือนว่าผิวเปลี่ยนเป็นสีดำ และการระบาดในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในการล็อกดาวน์และปิดสถานที่สาธารณะเป็นครั้งแรกในโลกอีกด้วย และนี่ก็คือ สิบ อันดับโรคระบาดสุดน่ากลัว ถ้าอยากให้เราจัดอันดับเรื่องไหน หรือสนใจเรื่องอะไรกัน คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน